สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเราให้ไพ่เล่าเรื่องพวกความสนุกและความบันเทิงอาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ หรือบ่ตรงก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ เรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าอยากให้ตรงก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเอาเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็ให้ไปเล่าเรื่องขออนุญาตขายของนิดนึงเพื่อปากท้องแม่หมอนะคะ อยากเป็นแม่หมอก็อยากเป็นอยากเป็นคนขายของก็อยากเป็นนะคะ เรามีน้ำหอมกลิ่นติดทน 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้ากลิ่นติดทนไม่ทนยินดีคืนตังค่ะนะคะ 24 ชั่วโมงนี้ confirm นะคะ แล้วเราก็มีกำไลพญานาคปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ทักมาค่ะ เป็นใส่เพื่อความสวยความงามมีสิริมงคลนะคะ ปลุกเสกแล้วนะคะ แต่จำนำบ่ได้เด้อวงเล็บจำนำไม่ได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เราก็มีหินพระธาตุนะคะ ผู้ใดสนใจทักมาค่ะ เย็นมากเลยค่ะ หินแท้ 100% แหล่งที่มาเขา300ยอดเป็นหินพระธาตุนะ ใส่เพื่อความสิริมงคลนะคะ แล้วก็นะคะเย็นมากเพราะหินแท้นะ 1,000% นะ อาจารย์ใส่ทุกวันเลยค่ะ ใครสนใจทักมานะคะทุกอย่างนะคะ เราแถมดูดวงให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งน้ำหอมนะคะ แล้วก็สั่งกำไลนะคะ หรือว่าหินพระธาตุนะคะ เราแถมดูดวงให้แต่ผู้ใดบอกว่าอยากเบิ่งดวงอย่างเดียว โดยไม่อยากเอาของก็ได้ค่ะ ยินดีนะจ๊ะ แล้วแต่คุณต้องการแบบไหนได้หมดจ้านะคะ มาเราเข้ากับมาเข้าเรื่องจบการขายค่ะ วันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เวลานี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ ความรักของคุณกับเขาจะไปกันต่อ ได้ไหมอ่ะมาดูกัน มาดู energy ของคุณก่อนเด้อว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ เรามาดูก่อน energy ของคุณนะคะ เป็นเช่นไร มาดูหน่อยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายผู้ใดมาเจอก็ถือว่าเป็นดวงของคุณก่อนดูของคุณก่อนนะ energy ของคุณเป็นเช่นไร ขอเบิ่งแหน่ว่าสั่นไพ่ใบแรก โอ้โห Two of Pentacles นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงหมุนเงินหรือกำลังโรเรในของสองสิ่ง ถ้าไม่ใช่หมุนเงินก็โรเรในช่วงของสองอย่างทำธุรกิจสองอย่างขึ้นไป หรือกำลังหมุนเงินกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าหมุนเงินอยู่ในกรณีอาจจะมีเงินอยากมีเงินเก็บมากขึ้นต้องทำยังไงต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตตัวเอง2เหรียญนะคะ Two of Will นะคะ2เหรียญอยู่ในช่วง balance นะคะ balance ชีวิตตัวเอง balance การเงิน balance งาน2อย่าง หรือ balance คนรัก2คนก็เป็นไปได้นะจ๊ะอ่ะขอผู้ใดมีคน2คนมาเบิ่งกันนะจ๊ะอ่ะขอต่อขยายธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคนที่อยู่ในช่วงที่ balance ทุกอย่างเลยนะคะอ่ะต่อค่ะ2เหรียญนะคะ Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขหนุ่มโสดสาวโสดนะ หรือเพศที่2 LGBT ได้นะแล้วก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ค่ะ เป็นคนที่มีความสุข ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มชอบ drink มีเสน่ห์นะขาดอีกหนึ่งถ้วยนะคะ อยากโสดแน่นอนนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าบ่โสดกะนะ แต่มีเอาไว้แอบไว้กะอีกแล้วแล้วแต่อีกอย่างนะคะ แต่คุณเป็นคนชอบใช้ชีวิตหลั่นล้าสนุกสนุกนะคะ ชอบนะคะให้คนวิ่งตามแมนบอนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทำงานสายการกินได้หมดนะ เปิดร้านอาหารเปิดบาร์เบียร์พวกนี้ได้หมดค่ะ เกี่ยวกับการกินสายการกินอะอาหารพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยได้หมดจ้ะ ขยายค่ะนะอ่ะ เก่งไม่พอนะ King of Will ธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีหัวในการอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพราะคุณหมุนเงินหรือในต่อยอดช่วงต่อยอดธุรกิจให้มีเพิ่มเติมให้มีเงินเก็บมากขึ้น หรือทำให้ชีวิตตัวเองดีมากขึ้นธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากรวยมากขึ้น ไม่ใช่ใช้ชีวิตหลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆก็อยากเป็น king อะนั่งบัลลังก์มีเงินเยอะๆก็เป็นไปได้นะจ๊ะขยายค่ะ มาเบิ่งกันธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เก่งค่ะผู้บริหารเจ้าของธุรกิจนะ ได้แน่นอนค่ะ คุณบริหารไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณใครขาดเงินอยู่หมุนเงินอยู่ต่อไป คุณจะรวยมากขึ้น คุณสิมีเงินเก็บมากขึ้น ชีวิตคุณจะมั่งคั่งมากขึ้นค่ะอ่ะต่อค่ะ โอ้โห Ten of Cup คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงรักจังรักครอบครัว หรือนึกถึงครอบครัวก็เป็นไปได้ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่กำลังคิดว่า คุณรักครอบครัวแล้วครอบครัวจะรักคุณไหมหรือในช่วงระหว่าง balance ครอบครัว ความรักให้มันดีขึ้น ก็เป็นไปได้ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ หรือคุณอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขพร้อมพ่อแม่ลูกก็เป็นไปได้ ถ้าคุณโสดคุณก็อยากจะมีครอบครัว แต่ถ้าคุณนะคะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็คิดถึงเขารักครอบครัวรักสามีรักคนในครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะอ่ะต่อขยายทำ สายการกินได้หมดค่ะ เป็นพ่อค้ารายใหญ่ได้นะ สายการกินนะ ร้านอาหารใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยได้หมดค่ะ สายการกิน เปิดสวนส้มพวกนี้ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกินได้หมดนะอ่ะขอต่อค่ะ เป็นยังไงอีก The Tower ธาตุลม มีการจบ จบจากเรื่องครอบครัวใช่ไหม เพราะว่าไพ่ขึ้นในหัวข้อของเราจะไปกันต่อได้ไหมเนาะ การจบครั้งนี้ The Tower มีการเปลี่ยนแปลง มีการจบเลิกลาในชีวิตครอบครัว เพราะ10ถ้วยคือคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วมาต่อด้วย Tower ก็คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรืออะไรมาดูกันนะ The Tower คือการจบไปแล้วนะครอบครัว ถ้าคุณเคยเป็นครอบครัวกันอยู่ คุณก็จบนะ จบไปแล้วนะคะ เรามาดูขอ ธาตุลมนะคะขายThe Tower ทำงานสายการกิสาย เชื้อเพลิงได้หมดเลยค่ะนะ เชื้อเพลิงค่ะอ่ะขอต่อแน่จักหน่อยนะคะ ขยายแน่อ่ะออกมาสองใบ มีประเด็นเรื่องความรักได้ความรักไม่เท่ากันนะ เขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะ หรือถ้าคุณไม่มีตัวเลือกเยอะ ก็เป็นเขานะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกความรักสองเรามันลงไปแล้ว คุณก็เลยมองหาความรักใหม่ๆใช่ไหมกำลังมองหาความรักใหม่ๆที่เข้ามากำลังเข้ามาในชีวิตคุณใช่ไหมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณเคยให้ความรู้สึกความรักที่ดีกับครอบครัวคุณแต่มันจบไปแล้ว คุณก็เลยมองหาความรักที่ดีใหม่ใช่ไหมอ่ะเรามาดูกันซิขออีกหนึ่งใบอ่ะโดดขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณมองหาสิ่งดีความรักใหม่ๆใช่ไหมอ่ะขอเบิ่งแน่ แต่ทำพรันชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรัก กำลังจะเลือกว่าจะเอาใครกำลังจะเลือกว่าใครที่เข้าตากรรมการมากที่สุด The Temperance จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคนรักนะคะ <laughs> จะได้ตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดอยู่นะคะอ่ะมาดูกันคนนั้นนะคะ ที่คุณจะเลื่อนขั้นให้เป็นคนหักนะคะสิเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือคนใดๆมาเบิ่งกันมาดู energy นะคะ ของคนที่คุณพูดถึงนะคะว่ามันสอดคล้องกันพอดีเลย Temperance ราศีธนู มีโอกาสเดือนพฤศจิกาธันวานะเดือนหน้านะคะ มีโอกาสชัดเจนเดือนหน้าว่าใครเป็นอะไรใด ๆ มาเบิ่งกัน ขอดูหน่อยนะคะว่า energy ของเขาเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกโห Six of Cup อยากขอโอกาส คนรักเก่าแฟนเก่า อยากขอโอกาสคนรักเก่าแฟนเก่า หรือคนที่เขาคิดถึงคือคนในครอบครัวนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ถ้าเป็นคุณนะเขาก็คิดถึงคุณนะคะนะอยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่ อยากไปต่อในความสัมพันธ์ คุณสิไหบอมาเบิ่งกันนะอ้าวนี่คือเขานะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่า อดีตคนรักเก่าจ้ะ ไปต่อจะเป็นยังไงอีก มาเบิ่งกัน อันนี้คืออย่างโอ้โห Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมเขามีความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์จังเลยทำไมมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยจ้ะปัญหาเยอะนะไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ทางออกไม่มีปัญหามีประเด็นที่ทะเลาะกัน แปดดาบหาทางออกไม่ได้คิดมาก หรือเขามีปัญหาเรื่องอื่นก็ได้นะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักก็ได้เรื่องงานนู่นนี่นั่นเยอะแยะตอนนี้อยู่ในช่วงที่อยากออกจากปัญหาเดิมๆที่มีนะคะอ่ะ ธาตุลมธาตุลมมิถุนตุลกุมแปดดาบคือปัญหารอบด้านเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะ อาจจะเป็นคุณเลิกกันอาจจะเป็นเพราะคนในครอบครัวความรักเราไม่คลิกกันอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะอ่ะเอามาขยายธาตุ ลมมิถุนตุลกุมจะ ไปต่อค่ะ โอ้โห King of Swords ชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเป็น คนที่ทำงานสายกากีได้ไหมสายกากีคือข้าราชการได้ค่ะเป็นผู้นำแน่นอนนะคะเป็นคนชัดเจนนะ พร้อมลุยพร้อมตัดเหมือนกันนะคะคนนี้นะเอาถามว่าเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนนะเป็นคนที่พูดหวานไม่เป็นพูดจาขวานผ่าซากอะ ขวนผ่าซากค่ะ อ่ะ มาเบิ่งกัน Three of Wands นะเขาอยากได้ รักที่ดีเขาอยากได้คนรักที่ดีเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับใครที่ดีอยากได้หุ้นส่วนชีวิตอยากได้หุ้นส่วนธุรกิจที่ดีน่าจะเป็นคุณนะคะเพราะว่าเขานึกถึงคนรักเก่านะอ่ะ Three of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยากได้โหยหาอยากได้รักที่ดีอยากได้หุ้นส่วนที่ดีอยากได้หุ้นส่วนชีวิตที่ดีอะค่ะนะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่รู้เรื่องอะไรจะมีการขอโอกาสจะมีการเริ่มต้นใหม่จะมีการได้ไปต่อแต่เขาเป็นคนที่เกิดมากว่าจะได้อะไรเขาบุกบ่าฝ่าฟันนิดนึงเนาะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบผลสำเร็จนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมสแตนเลสสตีลนะคะได้หมดนะแล้วก็แร่เหล็กแร่อลูมิเนียมได้ค่ะอันนี้ธาตุไฟ Three of Wands ทำงานสายสื่อออนไลน์ได้หมดนะคะ King นะผู้บริหารนะเกี่ยวกับข้าราชการได้ค่ะนะคะอ่ะเรามาดูซิแนวโน้มความรักของคุณจะได้ไปต่อหรือพ่อซ้ำหนี จะได้ไปกันต่อหรือพ่อซ้ำหนี10 ดาบนะเหนื่อย จมกองเลือดทั้งคู่เลยค่ะ เหนื่อยทั้งคู่นะไม่ใช่เฉพาะคนเดียวนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม10 ดาบสแตนเลสตินได้หมดค่ะนะคะชัดเจนนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะ ขยาย10 ดาบนอนจมกองเลือดกระดุกกระดิกบ่ได้เลยจ้ะนะคะ โอ้โห10 ไม้ ทั้ง10 ดาบทั้ง10 ไม้ไม่ใช่ไปกันรอดบ่ดันนี้มาเบิ่งกันนะ10 ไม้คือเหนื่อยทั้งหนักทั้งแบกทั้งเดี้ยงนอนบ่ได้นอนจมกองเลือด งานกันหนักพอแห้งความหักกับมาเหนื่อยโอ้ตายสถานเดียวนะอ่ะขอเบิ่งต่อนะขยาย10 ไม้หน่อยว่าเป็นจังไดธาตุไฟเมษสิงห์ผู้คุณทั้งคุณเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งความรักอะนะนอนจมกองเลือดทั้งคู่เลยหนักทั้งคู่นะเป็นผู้บริหารทั้งคู่แล้วก็เป็นคนที่อึดถึกทนสีทนได้จริงๆอ่ะดูซิ The Fool นะตอนนี้คุณก็ปล่อยให้ต่างคนต่างปล่อยกันเป็นอิสระ เริ่มต้นชีวิตใหม่ใช้ชีวิตหลั่นล้าทั้งคู่เลยปล่อยกัน อ่ะขอดูซิแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ปล่อยกันไปละ จะได้ไปต่อไหม แต่อย่างไรก็แล้วแต่จะมีการถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอะไรลับหลังอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะจบกันเพราะความรักซ้อนนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอะไรลับหลังก็เลยจบกันคุณก็เลยเหนื่อยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ไพ่ขึ้นนะถ้าแฟนคุณเป็นเคสที่ดึงบุคคลที่3เข้ามาคุณน่าจะปล่อยนะคุณไม่เอาค่ะ ไพ่ขึ้นนะแต่ถ้าในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนนะคะเขาก็รักคุณนั่นแหละแต่ จะด้วยเหตุผลใดมันเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะ8ดาบอาจจะเป็นญาติพี่น้องไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นนะคะแต่ไพ่มันขึ้นบอกว่า เขาก็เลยปล่อยให้คุณไปเป็นอิสระและเสรีอยากไปต่อแต่มันเหนื่อยเหลือเกินอาจจะมีปัญหารอบด้านนะคะทั้งงานด้วยญาติพี่น้องด้วยนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะอ่ะขอดู แต่ยังไงเขาก็รักคุณอ่ะ เขายังอยากไปต่อในกับคุณอีกนะทั้งที่เขาถ้าในกรณีถ้าเขามีคนซ้อนนะคะเขายังอยากมีคุณด้วยแต่มีคนอื่นด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิรับใดบ่รับใดนะคะเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะแต่ก็ยังอยากมีคุณด้วยอันนี้คุณจะให้ไปต่อหรือเปล่าอันนี้ดุลวินิจวิเคราะห์ของคุณนะแต่แม่หมอคิดว่าถ้าเขาไม่เลิกเจ้าชู้นะในกรณีที่มีรักซ้อนนะคะคุณไม่เอาอ่ะคุณพร้อมจบนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว เขาจะแบกคุณไปจะแก้ไขปัญหาแล้วไปต่อในความสัมพันธ์จะให้คุณเป็นตัวจริงนะในกรณีไม่เหมือนกันนะต้องเข้าใจนะมี2กรณีนะ อ่ะขออีก ถ้าคุณมีประเด็นกันในเรื่องที่ญาติพี่น้องหรือภาษาหรือคนรอบข้างเขาจะมาเคลียร์ เขาจะกลับมาเคลียร์เขาจะขี่เครื่องบินหรือขี่เรือเหาะหรือขี่ม้าเหาะมาหาคุณก็แล้วแต่เพื่อมาปรับความเข้าใจ The Chariot นะคะยังต้อง balance กันนะถ้ากลับมาครั้งนี้ยัง balance อยู่อ่ะดูซิ ว่าจะไปแนวโน้มไปทางใดถ้ามาคุยกัน จะเคลียร์กันได้บ่เครียดนะคะหาวิธีทางออกว่าจะแก้ไขปัญหายังไงยังหาบ่ได้กันขึ้นกันน้อมรับกระซับกระส่ายนะคะมีความรู้สึกว่ากลัวแก้ไขปัญหาไม่ได้กลัวมากนะคะอ่ะเขาจะแก้ได้ไหม ต้องลดทิฐิอ่ะต้องยอมอ่ะคุณพูดอะไรต้องยอมอ่ะ ถ้าคุณคิดจะง้อเขาอ่ะคุณจะตามเขาคุณก็ต้องยอมอ่ะอยากได้เมียก็ต้องยอมอยากได้ผัวอยากได้สามีนะรักเขาก็ต้องยอมอะค่ะถ้าไม่ยอมกะนะ <laughs> นิดนึงนะคะเป็นเรื่องปกตินะเขาบอกทะเลาะกับใครก็อย่าไปทะเลาะอย่าไปทะเลาะกับเมียนะทะเลาะกับใครทะเลาะชนะหมดแต่ทะเลาะกับลูกกับเมียบ่ชนะเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะจุดจบของคุณสองคนมาเบิ่งกัน จุดจบ น่าจะทางใครทางมันค่ะ ถ้าในกรณีรักซ้อนนะคุณไม่เอาค่ะคุณไม่เป็นทางเลือกของใคร แต่ถ้าในกรณีไม่มีรักซ้อนขอดูหน่อย ถ้ากรณีไม่มีรักซ้อนนะคะจะมีการพัฒนาจะมีการชัดเจนจะมีการขอการแต่งงานจะมีการได้มั่นหมายแน่นอนจะได้เป็นคู่ซึ่งกันและกันแต่ช้านิดหนึ่งเพราะทุกอย่างมันต้องอยู่ระยะเวลาในเรื่องเงินด้วยค่ะแต่ถ้าในกรณีรักซ้อนนะคะน่าจะจบนะจบค่ะแต่จะด้วยเหตุผลใดถ้าเจ้าชู้คุณไม่เอาแน่นอนนะคะคุณจะให้สถานะต่อเมื่อทุกอย่างต้องเคลียร์เท่านั้นในกรณีเป็นแฟนกันที่แบบ เลือกคนใดคนหนึ่งจับต้องได้แต่งงานได้นะคะอ่ะขอดูซิจะได้แต่งงานกันบ่ ยังไงเขาก็จะขอโอกาสนะคะในกรณี คนที่ไม่มีรักซ้อนนะแต่คนมีรักซ้อนคุณยอมจบค่ะคุณไม่เอานะอ่ะขอดูซิจะได้แต่งงานไหม ต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะ กว่าจะได้แต่ง ต้องเหนื่อยนิดนึงค่ะ อ่ะ จบ เห็นไหม ต้องเหนื่อยนิดนึง แต่มีโอกาสได้ลงตัวค่ะ มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ มีโอกาสได้ไปต่อในกรณีคนที่โสดโสดเจอกันนะ แต่คนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ถ้าไปดึงบุคคลที่3เข้ามาคือจบค่ะบ่ได้ไปต่อค่ะ แต่ในกรณีคนที่โสดโสดมาเจอกันได้ไปต่อ มีโอกาสได้ลงเป็นคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว2กรณีนี้คุณนะคะอ่ะดูใต้สำรับนะ เป็น Queen of Cup นะคะ เป็นคนที่คู่ควรได้รักที่ดี ถ้าหากคุณนะคะอยู่ในเคสไหนก็ขอให้โชคดีนะคะอ่ะสำหรับนี้มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ แต่หมายถึงคนที่โสดโสดนะคะ คนที่เป็นคู่กันแล้วไปดึงบุคคลที่3เข้ามาคือจบค่ะ ทางไผทางมั่นนะคะอ่ะขอเบิ่งในกรณีของคนที่โสดโสด คุณ you deserve love คุณคู่ควรจะได้รักที่ดีอ่ะเห็นไหมเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณ ถ้าเขาไม่พยายามจะนะคะ จะได้คุณเป็นคนรักเขาไม่ทำอะไรคุณก็ไม่เอา เพราะคุณบอกว่าคุณคู่ควรจะได้รักที่ดี ขอเบิ่งอีก เห็นไหม calling your soulmate เพราะคุณอยากได้คนรักที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆ ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่เอา เช่นเดียวกัน อ่ะ ขอเบิ่งอีก โอ้โห passion คุณมี passion ต่อกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะมีโอกาสสมหวังนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาค่ะ คนที่โสดโสดทั้งคู่นะคะ ไม่มีบุคคลสอดแทรกเด้อค่ะเด้อนะคะ คุณจะได้สมหวังนะคะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเป็นคนใหม่ เขามาเบิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะจ๊ะ แต่ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีไปถ้าเบิงนะ แต่ถ้าบ่ตรงก็อยากมาทักมาเบิงเป็นการส่วนตัวได้ค่ะ เบิงได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะนะคะ หรือผู้ใดอยากสั่งของแล้วก็เบิงดวงพร้อมก็ยินดีค่ะนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆในการคอมเมนต์กดถูกใจ แล้วก็ กดติดตามขอบคุณหลายๆนะคะแม่หมอมีแห้งหลายนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ทั้งทุกคนที่ดูทุกคอมเมนต์และติดตามนะคะ แล้วก็นะคะอย่าอินหลาย บอกเลยอย่าเอ็นหลายเด้อบ่แม่นดวงของผู้ใด <laughs> เป็นดวงส่วนรวมเด้อจ้าเด้อนะคะก็อย่าอินหลายนะคะ เพราะบางคนอินคักอินแน่อินซะจนว่าเป็นของเจ้าของว่าสั่นนะคะ เบิ่งคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แม่หมอแบบป๊าดโธ่คือสิต้องคักประมาณนั้นนะคะเลยอินคักอินแน่อินจนพาดพิงถึงแม่หมอก็มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะแม่หมอเป็นแค่ผู้อ่านไพ่เด้อค่ะบ่ได้เจตนาสิว่าผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดูแบบมีสติฟังแบบมีสตินะคะ แล้วก็เป็นดวงส่วนรวมนะคะ แต่ถ้าผู้ใดฟังเรามีความสุขแม่หมอก็ดีใจนะคะ เพราะว่าทำเพื่อความบันเทิงให้ทุกคนมีความคลายเครียดสั่นเองถึงมีเป็นภาษาอีสานบ้านเฮามานะคะ เพราะปกติก็สิเว้าไทยนั่นแหละค่ะ แต่บัดที่นี้นะคะพอ เห็นคนเฮ็ดหลายๆ ก็เลยมาเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะนะคะ ผู้ใดที่เป็นคนเก่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกเที่ยอยู่แล้ว แชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ เพิ่นกดติดตามแล้วเพิ่นก็มีแต่สิคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ทั้งใหม่และเก่านะคะ ก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุกๆ คนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย